เฮ้ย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 มันมานั่นแล้วทุกคนมันมานั่นแล้ว มันกระดึบกระดึบ ปักป้อมปืนใหญ่ไว้เลยแล้วกันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเป็นไงเราความแข็งแกร่งของเรา ไอ้ฐานใบพัดนี่มันผลิตเงินได้นะทุกคนเยี่ยมยอดไปเลยโอ้โหปักป้อมเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Orcdom นั่นเองทุกคนเป็นเกมที่เราจะต้องปกป้องเพชรวิงวิงตรงนี้นะทุกคนเพชรวิงวิงเนี่ยปกป้องจากพวก ออร์คนั่นเองเกมนี้เลยมีชื่อว่า Orcdom เอาล่ะเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยครับทีนี้เราก็จะมีเพชรเม็ดงามอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงกลาง map แบบนี้เราก็ต้องสร้างฐานเราต้อง set up ป้อมปืนของเราเข้ามาก่อนเราจะใส่ป้อมปืนชนิดนี้เข้ามาทั้ง3ชนิดนะทุกคนเราก็จะเริ่มเกมกันเลยแบบนี้โอ้อันดับแรกเนี่ยเรามี40เพชรเราก็ต้องสร้างไอ้ป้อมใบพัดนี่ออกมาก่อนนะทุกคนไอ้ป้อมใบพัดเนี่ยจะช่วยผลิตเงินผลิตเพชรที่อยู่มุมซ้ายล่างอันนี้ให้เรานะทุกคนเมื่อเพชรถึงจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้เพชรในการซื้อป้อมปืนแบบนี้นะทุกคนถึง80เนี่ยป้อมละ80เราก็จะปักป้อมแบบนี้เพื่อเอาไปยิงไอ้พวกออกเวนี่นี่แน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 ่โหอีพวกออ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 ก พูดไม่ถูกแล้วลิ้นพันโถเฮ้ยนี่เราก็จะสร้างใบพัดเพิ่มนะทุกคนปรวเป็น2ชิ้นแบบนี้เราก็จะผลิตเงินผลิตเพชรขึ้นมาไวขึ้นแบบปรวเลยเราจะปักป้อมเป็น4ทิศเลยนะทุกคนเพราะว่าออกเนี่ยมันมารอบด้านเลยถ้าเราไม่ปักป้อม4ทิศมันจะปกป้องได้ไม่ทั่วถึงนะนี่แน่ นี่แน่ นี่นะยิงซะไอ้พวกออกตายซะเถอะไอ้พวกออกต้องตายซะเถอะเราก็ต้องมีฐานผลิตเงินเยอะๆหน่อยไม่อย่างนั้นเนี่ยป้อมที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะไม่พอนะเงินไม่พอซื้อนั่นเอง เรียบแล้วเราก็ปักไปซ้ายล่างอีกหนึ่งป้อมปรั่วแบบนี้เลยไอ้ตรงด้านขวาเนี่ยมันมีต้นไม้นะทุกคนเราจำเป็นจะต้องตัดต้นไม้ต้นนี้เพื่อที่จะใช้พื้นที่ในการปักป้อมปืนเราเพิ่มโอ๊ยโอ๊ยมันเริ่มเยอะแล้วไงตอนนี้มันเริ่มเยอะซะแล้วเราต้องปักป้อมปืนไปด้านขวาแบบนี้ปักคาต้นไม้เลยเดี๋ยวพอละไอ้ป้อมเนี่ยยิงออกเสร็จมันจะยิงต้นไม้แบบนี้นะทุกคนเพื่อตัดไอ้ต้นไม้ที่มันขวางทางเราออกนี่นะตายไปแล้วอีกหนึ่งตัวเป็นยังไงล่ะตอนนี้เรามีประมาณ4ป้อมโอ้โห นี่มันมาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องวางป้อมปืนไฟของเราไว้ตรงนี้1ทิศทางเอ้ยมันไปเผาต้นไม้เฉยเลยหันมาเผาออกนี่ไอ้พวกออกนี้มันจะต้องโดนเราเผา แบบนี้เกรียนเผาเตียนไปซะ พวกออร์ค wave สุดท้ายมันกำลังจะมาบุกเราแล้วทุกคน มันมาด้านขวานะเราก็ต้องปักป้อมไว้ด้านขวาด้านซ้ายดิพูดผิดเฮ้ยนี่มันด้านซ้ายเว้ยรู้จักซ้ายรู้จักขวาไหมเนี่ยโอ้โหมาเลยพวกออร์คโดนไฟเผาซะ ปืนไฟเราโอ้โหด้านบนขวามันก็มาอีกนะทุกคนเราก็ปักป้อมปืนไฟไว้สิโอ้ประสิทธิภาพมากไอ้พวกออร์คนี่มันเป็นพวกลูกกระจอกนะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันกระจอกแบบนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกโอ้ยแต่เหมือนป้อมบนซ้ายของเราจะไม่ไหวนะเนี่ยนี่มันแค่2ตัวนะเนี่ย ถ้าไม่มีป้อมปืนไฟก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะเราก็ปักป้อมปืนไฟเพิ่มไปเลยดิครับผม easy อ่ะเกมนี้มัน easy อ่ะทุกคนเผามันให้หมดเลยเอาให้โลกเตียนซะเรียบร้อยแล้วก็ victory ในด่านแรกด่านที่2ไปดีเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้เราได้ป้อมปืนใหม่มานะทุกคนเป็นป้อมปืน crossbow เป็นป้อมปืนธนูนั่นเองซึ่งมีระยะในการยิงเนี่ย ไกลมากโอเคดีเลยดีเยี่ยมเอาละสังเกตเห็นว่าในด่านนี้ที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเราได้แค่1ดาวทับ2ดาวนะทุกคนเพราะว่ามันมีโหมด challenge ให้เราเล่นอีกโหมดหนึ่งยังไงล่ะเราก็ไปลุยกันเลยดิครับผมความท้าทายเนี่ยมันคือความสนุกของการเล่นเกมนะทุกคนเอาละอันดับแรกเราต้องเซตป้อมเซตได้2ป้อมเหรอทุกคน โอ้โหมดนี้มันได้แค่2ป้อมนี้ทุกคนเฮ้ย โอ้เป็นไปได้หรือนี่เราต้องรีบปักให้ไวเลยนะทุกคนในเมื่อเราไม่มีป้อมปืนไฟแล้วเนี่ย ด่านนี้เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยทุกคนบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันมาหลายตัวและป้อมเนี่ยเราสู้ไม่ไหวแสดงว่าเราต้องวางป้อมแบบเบียดเบียดกันเลยนะทุกคนแบบเบียดอะ เบียดช่วยกันยิงอะทุกคนถ้าไม่เบียดช่วยกันยิงเนี่ยไม่ไหวแน่ๆเลยมาเพชรอีกเม็ดหนึ่งนะทุกคนเราก็จะปักป้อมไว้ใกล้ๆแนบชิดชิดกายแบบนี้เลยมาเลยจะพกออกเองไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้องพี่อย่ายิงนัดละ12เว้ยบัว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  ตายซะแล้วก็ปักป้อมไว้มุมบนขวาแบบนี้เปรอะเปรอะเปรอะนี่ช่วยกันยิงละสบายใจแล้วโอ้โหหันไปยิงต้นไม้นิดนึงขออนุญาตยิงต้นไม้ก่อนนะโอ้เดี๋ยวเราจะปักป้อมปืนไว้ด้านขวาอีกป้อมหนึ่งช่วยกันยิงต้นไม้หน่อย ดูซิว่าถ้าไอ้พวกออร์คเนี่ยมันมาใกล้แล้วมันจะยิงต้นไม้อยู่ไหม หันไปยิงออร์คเยี่ยมเลยงั้นเราปักขวาล่างช่วยยิงต้นไม้ก่อนเอ้ยไอ้ฐานนี้มันขยับขยื่นไปนิดนึงอันเนี้ย ไอ้พวกออร์คมา10ตัวพี่ก็ไม่กลัวเลยน้องเพราะปืนพี่เยอะเว้ยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยโอ้โหเราปักป้อมได้เพิ่มขึ้นนะทุกคนการที่เราพังต้นไม้เนี่ยจะทำให้เราปักป้อมได้เพิ่มขึ้นเป็น3เพิ่มอีก3ฐานเลยนะดูอย่างมุมขวาล่างเลยนะทุกคนตอนนี้เรามี6ฐานก็คือ6/15แล้วโอ้ มาเลยยิงปรุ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 งเราก็ปักป้อมเพิ่มดิครับผมมาดิมาดิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงเป็นปืนกรนเลยมาแล้วลูกจ้าไอ้พวกด้านขวามันมา8ตัวมา10ตัวนี่แน่นี่แน่โหด่านนี้เราก็น่าจะผ่านไปได้อย่างสบายๆเลยนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเอาแล้ว Final Wave ศัตรูเตรียมบุกระลอกสุดท้ายแล้วทุกคนมาดูซิว่าเราจะสามารถกันบ้านไว้ได้หรือไม่มันมาด้านซ้ายก่อนเราก็ปักป้อมไปด้านซ้ายดีครับผมเพิ่มเติมในการกันบ้านเราก็ต้องรีบยิงรีบเอาตัวรอดโอ้โหมันมาด้านซ้ายก็มุมบนขวาบนขวามันมาเยอะมากเราก็ปักป้อมไปด้านขวาเพิ่มดีครับผมงานนี้มันก็ต้องป้องกันทุกทิศทุกทางอยู่แล้วนะประ หมด challenge ก็ไม่ได้เท่าไหร่นี่หว่าถึงจะไม่มีป้อมปืนไฟแต่เราก็โหดเฟี้ยว กาเรียวหลังนะโอ้ยด้านซ้ายมันมาอีกแล้วก็ต้องปักป้อมด้านซ้ายเพิ่มดิครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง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 เข้าไป ไม้ตายคมแฝกคมแฝกมาจากไหนครับเนี่ยมันคนละเรื่องเดียวกันเว้ยมาแล้วปักป้อมไปด้านซ้ายเพิ่มโปรโปรโปรโอ้ยป้อมปืนใหญ่เราเยอะมากจะปลายนี่มันโหดกว่าป้อมปืนไฟเราอีกนะเนี่ยเอ้ยถ้าปักป้อมเยอะขนาดนี้ใครจะสู้เราได้ครับถามจริง victory อีกแล้วอย่างง่ายดายโหมด Challenger มาดูซิว่าเราได้อะไรใหม่ไหมก็ไม่ได้อะไรใหม่นี่แล้วโหเล่นไปก็เสียเวลาเปล่านะไปด่านต่อไปกันเลยของเรากันดีกว่าเราก็ไปลุยกันเลยดีครับโอ้ยไอ้พวกนี้มันมีตัวธนูเพิ่มมาใหม่นะทุกคน มันมีตัวธนูเพิ่มมาใหม่แล้วโอ้เราก็สามารถที่จะใส่ป้อมใหม่ของเราเข้ามาได้แบบนี้เราก็ปักป้อมกังหันของเรากันเลยดีกว่าเพื่อความไวในการหาเงินนะเงินจำเป็นมากๆเลยแหละสำหรับเกมนี้เนี่ยเราก็ปักไว้สัก2ป้อมนะกำลังดีมันมาและมันโผล่มาและมุมบนขวาเนี่ยทุกคนมุมบนขวามันโผล่มาแล้วเดี๋ยวเราจะลองป้อมธนูของเราหน่อยสิว่าป้อมธนูของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหนเราขาดอีก40เพชรนะทุกคนตอนนี้เราขาดอีก40เพชรได้โปรดได้โปรดอีกนิดนึงอีกนิดนึง เราได้ป้อมธนูแล้วว้าวยิงโคตรไกลเลย ปังโอ้ยนัดละ16ด้วยโคตรแรงอะทุกคน สะรึมกึ้มมากอุ้ยดอกนี้ยิงอย่างแรงยิงแบบสะรึมกึ้มโอ้โหหันไปยิงต้นไม้ต่อไอ้ป้อมธนูเรานี่มันโหดจริงๆเราก็เอาเพิ่มดิครับผมวางไว้ด้านซ้ายแบบนี้นะทุกคนถามว่าทำไมไม่วางไว้ด้านบนเพราะว่าป้อมธนูเรายิงไกลมากวางไว้ซ้ายขวาประกบสองด้านแบบนี้นี่ก็ยังไงก็ยิงถึงอะยิงไกล ไกลมาดีมาดีมาดีเก็บหมดเก็บหมดทุกเม็ดเก็บหมดทุกเม็ดนะครับผมหันไปยิงออกหน่อยครับเป้มันจะตีฐานแล้วละ มันมาด้านล่างใช่ไหมเราก็ปักป้อมธนูไว้ด้านล่างแบบนี้ ยิงต้นไม้ก่อนอันดับแรกมา นี่ยิงแบบ double โอ้ยโอ้โหต้นไม้พังไปต้นหนึ่งแล้วนะทุกคนต้นไม้พังไปตั้งต้นหนึ่งแล้วก็เสร็จเราดิครับผมเราก็ปักป้อมธนูเรื่อยๆครับพอดีเป็นคนมีตังค์เป็นคนมีตังค์ก็ยิงสบายๆยิงสบายๆบรวหมดเกลี้ยง เรียบเรียบไอ้พวกนี้พังเรียบเสร็จโจรปักป้อมเงินเพิ่มต้องรีบผลิตเงินนะทุกคน โอ้โหข้างบนขวาต้องการป้อมไฟด่วนเลยไม่งั้นการบ้านไม่ทันแน่อย่างนี้การบ้านไม่ทันแน่นอนป้อมไฟจงมาแบบนี้ปรูเผาเผา เผา เผาเกรียนเผากเรียนในพวกนี้ต้องโดนเผาหน่อยจ้า มาเยอะนักหรอก็โดนป้อมธนูเรายิงนะครับผมงานนี้เราไม่มีกลัวป้อมมาเลยปักเงินเพิ่มอีกหนึ่งฐานไว้ด้านซ้ายมือแบบนี้เราก็ผลิตเงินแบบฉับไวอย่างแน่นอนเผาเผาเผา หอยสบายบรือมาแล้ว Final Wave นะทุกคนมันจะบุกมาระลอกสุดท้ายแล้วมาดูซิว่าระลอกสุดท้ายของด่านนี้มันจะโหดแค่ไหน มันคงไม่โหดเท่าไหร่หรอกมั้งในเมื่อเรากันได้ขนาดนี้เอาละมุมบนซ้ายมันก็มานะเราก็ปักป้อมไฟไว้ตรงนี้อีกหนึ่งป้อมนะทุกคนเราก็ปักป้อมธนูไว้ตรงนี้หนึ่งป้อมเพื่อช่วยกันยิงพรอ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 โอ้โหสบายบรือแล้วทีนี้ตรึมกึ้มมันบุกมาเยอะขนาดนี้โอ้ เยอะชาติตรงนี้เยอะชัดเลยโอ้โหซ้ายล่างมันก็บุกมาเลยเนี่ยโอ้โห เราต้องการป้อมไฟเพิ่มครับไม่พอตอนนี้ป้อมไฟเราไม่พอครับขอซ้ายล่างไว้ป้อมหนึ่งนะซ้ายล่างไว้ป้อมหนึ่งแล้วที่เหลือแล้วก็ช่วยกันยิงจ้าป้อมธนูเราช่วยกันยิงหน่อยทำเงินทำมาหากินกันหน่อยครับมันมาแล้วสายล่างแต่ก็ไม่น่าไหวนะทีมนู้นอะทีมพวกออกมันสู้เราไม่ได้หรอกเราโหดขนาดนี้เรามีป้อมธนูเพิ่มอีกหนึ่งป้อมเราก็ยิงไปดิครับงานนี้โอ้โหสบายบรือ เฮ้ยเราสามารถผลักป้อมได้นะทุกคนแบบนี้ปรึ้ง นี่เข็นป้อมไฟมาช่วยยิงเป็นยังไงเล่าเป็นยังไงเล่าไอ้พวกออกโดนหน่อยชนะ victory ไปอีกหนึ่งด่าน โอ้จบไวมากๆเลยนะสำหรับด่านแต่ละด่านเนี่ยสบายบือได้อะไรมาใหม่ ได้ ผนังไม้นะทุกคนเป็นเกราะกำบังโอ้ดีนะดีดีดีมันมาช่วยเราในการป้องกันการโจมตีจากพวกซอมบี้ไอ้พวกออกนั่นเองโอเคมาด่านใหม่กันต่อดีกว่าด่านซ้ายเนี่ยโผล่มามีเพชรให้เก็บด้วยนะทุกคนว่าเมื่อเราพังเพชรเนี่ยเราจะได้100เพชรเลยเหรอสุดยอดไปเลยนะเนี่ยไปเริ่มกันเลยลุยเราพร้อมลุยเสมออยู่แล้วโอ้เพชรอยู่มุมบนขวานี่นะทุกคนเอาละทีนี้โอ้เราสามารถปักโล่ไม้มาบังได้แบบนี้เลยนะลุยกันเลยดิครับผมวางฐานผลิตเพชรไว้อีกเช่นเคยนะทุกคนถ้าไอเนี่ยเราไปทำลายมันนะเราจะได้100เพชรถ้าผมอ่านไม่ผิดแล้วก็นะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยพวกออกมันมาแล้วขวาล่างเราจะปักป้อมธนูไว้ตรงนี้มุมนี้ เอา ไม่เอายิงเลยยิงเข้าไป ยิงแบบแม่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 นี่ไง นี่ไง นี่ไง ในเมื่อมันมีโล่มาให้แสดงว่ามันอาจจะมีพวกออกมาเยอะก็ได้นะทุกคนก็เป็นไปได้เราก็ปักฐานเงินเพิ่มดิครับเราต้องการเงินนะเยอะๆนะช่วงนี้เราต้องรีบผลิตเงินให้ไวเพื่อมาสร้างฐานธนูของเราฐานธนูของเราเนี่ยมันโหดสรึมกึ้มนะทุกคนโหดสรึมกึ้มขนาดนี้เราก็ต้องสร้างไว้เยอะๆแหละเพราะมันเป็นประโยชน์ฐานเงินเพิ่มอีกสักหนึ่งฐานละกันนะพวกนี้มันมาแบบไม่ขนามือเราอะยิงแป๊บเดียวก็ตายละเจอป้อมธนูของเราประแบบนี้ไง ยิงตายหมดทุกเม็ดโอ้มันมาบนซ้ายเยอะมากเลยนะทุกคนเราก็ปักป้อมธนูเบียดๆไว้ตรงนี้อีกหนึ่งป้อมดิครับ โอ้มาเลยไอ้พวกออกนี่แน่ นี่แน่ไอ้ตัวธนูตายก่อนตัวแรกเลยเป็นไงล่ะเรียบร้อย มาตอนนี้ฐานของเราก็ balance เป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนมีป้อมธนู4ด้านมีฐานเงินอยู่4ด้าน ว้าวใครจะเอาเราลงถามจริงเหอะใครจะเอาเราลงเราก็ปักป้อมไฟไว้หน่อยป้อมไฟไว้ด้านขวา1ป้อมแบบนี้นะทุกคนเผาเผาเผา เผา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 มาเลยมาเลยมันเอาเราไม่ไหวหรอกโอ้เหมือนอ้าวเฮ้ยได้120แล้วเหรอเมื่อกี้เราระเบิดไปโอเคปักป้อมไฟไว้ด้านซ้ายนะทุกคนเรียบร้อยเมื่อกี้เราได้เพชรหรือไม่ได้เพชรเพราะทุกคนตอนไอ้ฐานเพชรระเบิดเนี่ยไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้แบบไวมากเลยอยู่ดีมันก็ระเบิดตู้มเลยนะเมื่อกี้โอ้โหผมก็ตกกระจายเราก็วางป้อมไฟไปด้านบนแบบนี้ให้มัน balance กันทุกด้านนะทุกคนไม่งั้นเราจะต้องรักษาความสวยงามสภาพแวดล้อมนิดนึงนะเอาล่ะก็ได้เวลาปักป้อมไฟด้านล่างอีกหนึ่งป้อมนะทีนี้โอ้สบายไปหรือแล้วเราก็ปักรั้วไว้นิดนึงไว้ป้องกันการโจมตีจากฝูงออกนะเดี๋ยวฐานเรากันไม่ไหวขึ้นมาเราจะลำบากเราเสียป้อมไฟนะป้อมไฟแพงมากเลยนะเนี่ยทำเล่นไปมาเลยรั้วไม้เรามีประโยชน์ไหมล่ะเป็นไงเล่าเผาเผาเผาโอ้โหพวกธนูมันยิงไกลมากเลยนะทุกคนเราต้องมีป้อมธนูไว้ตรงนี้ซะหน่อยแล้วแหละยิงไอ้ตัวธนูพระ พระ พระ ไอตัวธนูไม่งั้นมันยิงเราฟรีได้นะ โหมันมาด้านล่างเยอะมากเลยต้องมีกำแพงกั้นหน่อยแล้วแหละไม่งั้นไม่ไหวนะเราก็ต้องมีธนูไว้ตรงนี้อีกหนึ่งป้อมนะทุกคนพระ พระ มาเลยมาเลยเราพร้อมรับมืออยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยมากี่ตัวก็มาเผาเผาโอ้มันมาตีรั้วเราเราก็เผาดิครับผมเราก็ปักรั้วไว้ด้านนี้หนึ่งอันเพื่อป้องกันฐานการโจมตีฐานจากพวกออกมาเลยเรามีรั้วไม้นะเว้ย โอ้เพราะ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 โอ้โห มันมารอบทิศด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายนะซึ่งเราก็ปักฐานของเราไว้ล้อมรอบเป็นจัตุรัสแล้วเรียบร้อย balance กันเรียบร้อยนะสมมาตรกันเป็นอย่างดีเราก็สามารถป้องกันฐานได้โดยไม่ต้องห่วงเลยละเพราะว่าฐานโล่ของเราเนี่ยก็อึดมากเช่นกันนะเราก็ปักโล่ไว้ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งฐานโอ้พวกออกเนี่ยมันก็เข้ามาไม่ได้หรอกสบายบรือมาเลยเราต้องการป้อมไฟเพิ่มอย่างนั้นเหรอได้เลยจัดไฟป้อมอีกไฟอีกหนึ่งป้อมตรงนี้ เผามันเข้าไปเราจะใช้ป้อมไฟในการแทงเลยนะทุกคนปล่อยให้ป้อมไฟแทงยืนแทงแบบสดๆมาดิมาดิมาดิ เราคงจะชนะด่านนี้ได้แบบ ง่ายดายอีกเช่นเคยนะทุกคนโอ้ย easy ว่ะ โอ้ขอยากกว่านี้ได้ไหมโอ้ง่ายเกินแล้วก็เราก็ได้ของใหม่มาอีกหนึ่งชิ้นโอ้ fireball ทุกคน เฮ้ยนี่มันพลังเวทนี่นะ โอ้เรามี fireball มาใหม่อย่างนั้นเหรอเนี่ยใช้ยังไงครับพี่มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองใช้ fireball กันดูหน่อยนะทุกคนมันเป็นยังไงอะไรกันอย่างแน่นะอย่างนี้เราจะต้องใส่ fireball เข้ามาก่อนเลยนะอันดับแรกแล้วเราก็เริ่มด่านกันเราก็จะวางป้อมระบายอากาศไปด้านล่างอีกเช่นเคยนะไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนดีทุกคนก็วางไว้ด้านล่างนี่แหละ แล้วเราก็วางไว้สัก2ป้อมละกันเห็นพวกออร์คมันมาช้าพวกออร์คมันมาช้าเราก็มีโอกาสในการวางเรียงกันแบบนี้เลยสบายใจแจ่มจ้นอันนี้เราจะต้องรีบทำลายอันนี้หรือเปล่าเนี่ยมันถึงจะได้ตังค์อ่ะทุกคนไม่แน่นะโอ้เราก็ปักป้อมปืนใหญ่ไว้ใกล้ๆเลยสักป้อมหนึ่งละกันเดี๋ยวเราเอาป้อมธนูก่อนนะทุกคนป้อมธนูเนี่ยมันต้องมาไว้ตั้งขวาล่างแบบนี้นะทุกคนไว้ขวาล่างเพื่อจะปราบออกพวกนี้จากนั้นเดี๋ยวเราจะวางป้อมปืนใหญ่ไว้แนบชิดชิดก็ได้ไว้ตรงนี้เลยเพื่ออาจจะต้องยิงใส่นะทุกคน ยิงใส่แบบระยะกระชั้นชิดเผาขนแบบนี้เพราะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ยิงไปก่อนยิงไปก่อนแบบนี้เลย ไอ้พวกนี้มันมาด้านขวาแล้วนะทุกคนงามไส้แล้วไงเราจะกันฐานไว้ได้หรือไม่เนี่ยเราต้องวาง barricade ไว้ตรงนี้ barrier ไว้ก่อนนะไม่งั้นเรากันไม่ทันนะทุกคน เราปักป้อมไว้ด้านซ้ายตรงนี้แหละโอ้โหพวกนี้มันมาเยอะ พวกนี้มันมาเยอะมาก เราจะต้องมีป้อมธนูไว้บนซ้ายหนึ่งอันแล้วแหละไม่อย่างนั้นเนี่ยเราต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเลยเชียวปักไว้ประมาณนี้ละกันไว้ยิงตัวธนูด้วย เมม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 ขอเมมหน่อยขอเมมหน่อยนี่ไงตายใช้หมดตายยังเขียดใช้ให้หมดเรียบร้อยโหแผนการเรานี่มันช่างฉกาจซะเหลือเกินเราทำได้เราทำได้แบบสบายบื้อโอเค เราใกล้จะยิงเพชรสำเร็จแล้วนะทุกคนมาดูซิว่าเราจะได้100เพชรตามฝันหรือไม่ปร่วงโอ้ได้100เพชรจริงๆด้วยทุกคนเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเราก็ปักป้อมไฟไว้ตรงนี้1ป้อมเลยนะทุกคนเราก็ปักหลักฐาน barricade barrier ไว้ตรงนี้อีก1อันไอเสียงป้อมไฟเนี่ยมันเสียงดังแสบหูไหมทุกคนโอ้ถ้าเสียงดังแสบหูเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเราก็ปักป้อมธนูไว้ด้านขวาเลยเพราะว่ามันมาด้านขวาแบบเยอะมาก เรามาสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะลองในด่านนี้เนี่ยก็คือ fireball นั่นเองเรามาลองดูซิว่า fireball เราทรงประสิทธิภาพขนาดไหนเฟียวแบมโอ้ โคตรโหด fireball เราโคตรโหดเลยทุกคนไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้เนี่ยโยนยังแวมเลยเหรอขนาดนี้หายไปทั้งโขงหายทั้งฝูงอะเจอ fireball เราอะเราก็ปักป้อมธนูเพิ่มดิครับ งานนี้ยิงไปเลยพราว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 มันมาสายล่างแล้วทุกคนมันมาเยอะซะด้วยไงทีเนี้ย มันมาเยอะซะด้วยไงเราก็ต้องมีป้อมธนูของเราเพิ่มกันหน่อยแล้วยิงกับพี่อยิงกับพี่อเรียบร้อยพี่อโอ้โหมันมาหวดป้อมปืนเราแล้วหวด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 ได้หวดไหมไม่ทันหวดเว้ยตัวใหญ่ไม่ทันหวดป้อมของเรา ตัวใหญ่มันไม่ทันหวดป้อมของเราอะเราก็ชนะแบบสบายบือเช่นเคยปะเนี่ยเฮ้ย barrier เราจะพังแล้วตอนเนี้ย เราก็พังต้นไม้ไปแล้วต้นหนึ่งเฮ้ยข้างบนไม่มี barrier นี่หว่าเราก็ปัก barrier ไว้หนึ่งอันดิครับงานนี้ เราปัก barrier เสร็จแล้วก็ต้องมีป้อมปืนไฟหรือเปล่านะทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือทิศใต้มีทิศเหนือก็ต้องมีสิครับงานนี้เผาเลยเผามันเข้าไปโอ้ฐานเงินเราไม่พอนะเนี่ยเราต้องมีฐานเงินเพิ่มนะรู้สึกผลิตเงินไม่ค่อยจะทันเลยก็เพิ่มฐานเงินมาด้านซ้ายอีกหนึ่งฐานดีครับงานนี้ มาเลยพวกนี้มันเยอะแค่ไหนเราก็ไม่เกรงกลัวหรอกมาเดี๋ยวพี่จัดสริมกึมให้หน่อยเนาะหนึ่งนัดหนึ่งดอกดีไหมทุกคนโอ้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่านี่มันยังไม่ใช่ Final Wave เลยนะนี่แค่พวกลูกกระจอกเนี่ยถ้า Final Wave มาเดี๋ยวเราจะกันไม่ไหวเอาเราเก็บสำรองไว้แล้วก็เพิ่มฐานเงินไปอีกหนึ่งฐานดีครับมานี่เผาหมู่เผาหมู่เผาแบบ มาเยอะๆเนี่ยพี่ชอบด้านขวาก็ต้องมีป้อมปืนไฟหน่อยสักหนึ่งป้อมนะทุกคนป้อมปืนไฟนี่โคตรดีของโคตรดีอะบอกให้ เผาเผาเผา เผาหมู่เอาแหละ Final Wave มาแล้วโอ้โหมันมาด้านล่างนะทุกคนมันมาด้านล่างชิบหายแล้วไงเราต้องมี barricade เพิ่มอีกสักหนึ่งอันแล้วแหละกันไว้ก่อนดีกว่านะโอ้โหเยอะมาก มันมาแบบเยอะมากเลยอะเรามันมารวมตัวเราก็แบมทีเดียวด้วย fireball ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหขวาด้านขวาเข้ามาเยอะนะเนี่ย ขวาก็มาเยอะนะครับเนี่ยโอ้มาเยอะแบบนี้พี่ชอบเลยมาอีกมาอีกเราก็ยิงไป fireball ดัมโอ้โหหายกก๊กอะครับ ด้านขวาล่างมันก็มาเราก็ต้องวาง barricade เพิ่ม แบบนี้ มาเลยพี่ไม่กลัวเลยเนาะโอ้โอ้เริ่มเยอะแล้วไงเริ่มเยอะแล้วไงสงสัยจะต้องมีปืนไฟซะหน่อยเผามันเลยพร่อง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 โอ้เผาเผาเผา เผามันเข้าไป มาเยอะพี่ไม่กลัวหรอกน้องพี่กลัวมาน้อย เผาเป็นกลุ่มเผาเป็นกลุ่มโห เดี๋ยวพี่เริ่มกลัวแล้วถ้าน้องจะมาเยอะขนาดนี้พี่เริ่มกลัวแล้วจ้าโหเยอะไปไหนเนี่ย barricade อีกหนึ่งฐาน ทันไหมนอทันไหมนอเอาละเอาละทีนี้ด้านซ้ายก็ต้องมีปืนไฟไงด้านซ้ายก็ต้องมีปืนไฟปรุมปรุมปรุม ด้านบนเนี่ยต้อง fireball ละ fireball บ้ามตายหมู่ตายหมู่แบบช็อกโก้สะดึมกึมนะครับงานนี้โอ้โหสายล่างก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสายล่างก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยปืนไฟเราแทงไม่ไหวแล้วปืนไฟเราแทงไม่ไหวโอ้ย เดี๋ยว barrier เราพังแล้วทุกคนเจอตัวธนูยิงโอ้โหตรงนี้ไอ้มุมนี้มันเยอะนะทุกคนเราก็ต้องปักป้อมปืนไฟในการเผาเผาเผา เผามันเข้าไปอ๋อมาเลยโอ้โหเราเตรียมวาง barrier เพิ่มอีกหนึ่งขั้นเลย วาง barrier เพิ่มเพื่อป้องกันฐานตรงมุมนี้แล้วก็ปักป้อมปืนไฟเพิ่มอีกหนึ่ง ช่วยกันเผาเผาเผาดูสิใครจะต้านทานไหวล่ะเรียบร้อย victory ไปอีกหนึ่งตานะทุกคนโห easy ว่ะมาดูซิว่าเราได้อะไรใหม่เราได้ สิ่งใหม่ก็คือตัว mortar นะทุกคนโอ้ป้อมปืนยิงปืนใหญ่แบบวงกว้างนะยิงเหมือนอุกกาบาตนะทุกคนยิงขึ้นไปสูงๆบัวลงมาตั้มเลย แต่ป้อมปืนเนี้ยไว้เดี๋ยวเราไปลองกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะทุกคนส่วน part นี้เนี่ยกระผม meesombut gamer ก็อยากจะขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชื่นชอบเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปหามาโหลดมาเล่นกันได้เลยนะเกมชื่อว่า Orcdom นะทุกคนสนุกมากเลยผมเล่นแล้วชอบอะผมเล่นแล้วรู้สึกแบบ ดีอะมันเพลินดีนะทุกคนเราป้องกันฐานจากพวกออร์คเนี่ยเล่นแล้วแบบ ฟินฟินเลยนะครับผมเอาละหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้กระผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ